อาจจะได้ประโยชน์กับ ท่านที่ประกอบธุรกิจที่ ไม่ตรงไปตรงมา ผมคิดว่า ท้ายสุดท่านก็ไปไม่รอดอยู่ดีแหละนะครับฉะนั้นก็ จึงต้องเรียนไว้ว่า สิ่งที่ลูกค้าเขาปรารถนาก็คือ ความจริงใจ การตรงไปตรงมา fordbuddy กำเนิดมาจาก การที่ลงทุนอะไรทุกชิ้นในราคา รถญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าอะไหล่อเมริกาในรถญี่ปุ่นนะครับ ถามว่าผมสต็อกอะไหล่ประเภทนี้เนี่ย ผมจะหาเนื้อคู่ง่ายไหม ผมหาเนื้อคู่ยากอะผมขายอะไหล่ ค่ายญี่ปุ่นเยอะ จำนวนเยอะกว่ากันเยอะ แต่เหตุผลที่ผมทำอย่างนี้ก็เพราะว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครสะสมอะไรแบบนี้เพื่อรอ เพื่อนเพื่อนฟอร์ดมาใช้บริการ ผมจึงบอกได้ว่า ตั้งแต่การตั้งชื่อเลยว่า fordbuddy เนี่ย ถ้าผม register ผ่านผมจะใช้ชื่อนี้เป็นชื่อธุรกิจ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ผมมาจริงๆว่าผม register fordbuddy ได้ ผมก็เลย เริ่มต้นฟอร์ดณวันนั้นนะครับมาจนถึงวันนี้นะครับเราก็ถือว่าเราก็แข็งแรงขึ้นทุกวันนะครับถึงแม้ว่า เราจะปีวิดีโอไปแล้วมากกว่า1,000วิดีโอที่เป็นหนังตัวอย่างที่แสนดีนะครับ ไม่ทราบว่าท่านเคยดูวิดีโอทาง fordbuddy บ้างไหมครับ
คือดูบ้างแต่คือด้วยความที่เราเลือกดูเป็นบางคลิปอะนะคะเราก็ไม่ทราบว่า
บางคลิปใช่ไหมครับ
มันมี อะไรบ้าง คือเราไปหาความรู้จากตรงนั้นเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องดูแลรถของเรา
ฮะ ครับ
อันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะคะคือดีมากอะค่ะคือคุณจะไปหาคนที่เขาทำคลิปอย่างเงี้ยมันหายาก
ครับ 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 แล้วของผมเนี่ย 100% เลยนะที่เหมือนกับผมทำเนี่ยคลิปต่อคลิปเนี่ยอย่างสมัยก่อนเขาจะบอกว่าผมเอาหน้าม้ามาพูด ของผมนี่ไม่มีหน้าม้าเลยสักคนเดียวนะ
อันนี้ไม่ได้เป็นญาติกับเฮียเจ้าของเขาเลยนะคะคือแบบคือเดินเข้ามานี่คือแบบว่า
อ่า อ่า ครับ
เราเหมือนได้รถใหม่จริงๆค่ะอันนี้คือมันเกินราคาที่เราเดินเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
คือมาเถอะค่ะจริงๆคุณจะไปหาแบบอย่างนี้นี่คือเหมือนกับเป็นบุญของเราอันนี้คือใช้คำนี้เลยจริงๆค่ะ
เออ อย่าไปพูดก็คำว่ามาเลยเพราะว่าอย่างนี้คือเราให้ข้อมูลดีกว่าเราสองคนเนี่ยได้ร่วมกันเนี่ยผู้เสียตังค์กับผู้ได้ตังค์
ค่ะ
มาดีเบตกันเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่าเนี่ย
คือเราเสียตังค์เราได้มาคุ้มกว่าตังค์ที่เราเสียไปนะคะคือบางที่เราเดินเข้าไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเสียตังค์แล้วเราจะเสียใจกลับไปไหม
ครับ ครับ ครับสิ่งที่ผมในฐานะ fordbuddy นะสิ่งที่ผมปรารถนาก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ
ผมต้องการให้ลูกค้าเขารู้ความจริงเท่านั้นเองว่า มันมีธุรกิจอย่างเงี้ยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งแบบอย่างเนี่ยผมเองก็ได้มีเพื่อนฝูงหลายๆประเทศเนี่ยว่าผมทำธุรกิจในรูปแบบเนี้ย เขาก็ไปทำกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่า มันไม่มีอะไรหรอกที่จะดีกว่าคำว่าลูกค้าเนี่ยเถียงแทนเรา
ค่ะ
ก็เนี่ยก็คือเป็นจุดในการทำธุรกิจของ fordbuddy นะครับที่เรา มีความมุ่งมั่นที่ จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ คิดคอนเซปต์ที่ดีนะครับเพื่อที่จะให้ ลูกค้ามาใช้บริการกับเรา ในรูปแบบที่เขาเรียกว่าเตรียมอะไรทุกชิ้นไว้รอท่านนะครับ ไม่ใช่ รื้อรถแล้วไปหาอะไรเอาดาบหน้า
ใช่ค่ะคือแม้กระทั่งคือโลโก้เองนะคะที่สีมันลอก
<laughs> นะครับ ครับ ครับ
คือที่นี่ก็ยังมีคือเราแค่เอ่ยบอกว่าเราสีมันลอกตรงนี้คือ
ครับ ครับ
คือแบบ คือตกใจมากอะอะไรมีด้วย
ครับ
คือชิ้นหลังอะเป็นสีลอกอะอะไรก็มีด้วยคือแบบมาที่นี่ก็คือมีพร้อมจริงๆค่ะคือเรามาแล้วเราได้รับกลับไปเลยเราไม่ต้องรอ3
ครับ แล้ว ครับ
วัน5 วัน7 วัน
ครับ
เหมือนที่เราอะไรรออะไรทั่วไป
ผม ผมมี wording อยู่อันหนึ่งที่ผมมักจะใช้ในเป็น keyword ของผมเนี่ยนะ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้รอท่านอย่างรู้ใจ
fordbuddy จริงๆใช้ได้จริงๆค่ะคือบางทีเรามองเห็นว่าอะไรของเราตรงนี้มันน่าจะมีแบบนี้นะคะ
ใช้คำนี้ได้ใช่ไหมครับ ครับครับ
มันน่าจะมีแบบนี้นะคะอันนี้ของเราหลุดนิดนึงที่นี่มีจริงๆค่ะ
และที่สำคัญของผมถูกด้วยนะ
ใช่ค่ะราคาถูกมาก
ไม่ใช่มี มีแล้วถูกด้วย
คือมีแล้วถูกด้วยจริงๆคือกล้าที่จะแบบเปลี่ยนค่ะ
อ่า อ่า ครับ
คือเราอ่ะได้ทำการบ้านมาแล้วว่าเราจะดูแลแล้วก็เราจะจ่ายตรงนี้คือเราเช็คราคา
ครับ ครับ ครับ
มาแล้วไม่ใช่ว่าเรามาเจอแล้วเราจ่ายไม่ใช่ค่ะที่นี่คือได้เกินราคากับที่เราเดินเข้าร้านแล้วเดินออกไปจริงๆค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้
เออ <laughs> เหมือน
จริงๆค่ะ คือได้คุ้มไม่ได้โฆษณาไม่ได้เป็นญาติกับเฮียเลยนะคะอันนี้บอกเลย
ครับ
ค่ะ
เราวันนี้เรารู้จักกันวันแรกนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะ
คือแบบ คือตกใจกับการที่เราบอกว่าเราอยากน่าจะฟอร์ดน่าจะมีตรงนี้นะคะที่แบบว่าเราอยากเปลี่ยน
อ่าอ่า ครับ
ปรากฏว่าเฮียเขาบอกว่ามีเลยคือตกใจกับตรงนั้นแล้วราคานี่แบบ
อ่า อ่า
เปลี่ยนนะคะ
อ่า
คือเราบอกกับตัวเองว่าเปลี่ยนนะคะ
อ่า
เปลี่ยนได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับคันนี้นะครับ จริงๆ main point ที่มาหาเรานี่ก็คือมาเปลี่ยน ABS นะครับแล้วก็ ตั้งหลักมา1ปีแล้วนะครับ อันที่สองก็คือรถคันนี้เก่าเหลือเกิน <laughs> ผมเนรมิตรถคันนี้ ผมกล้าบอกว่า ไปทำสีสัก30,000เนี่ย อาจจะสวยสู้วันนี้ไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ คงต้องไปถามท่านเจ้าของรถเองนะครับ ว่าผมทำให้ท่านเนี่ยในราคา3,500 ใช้เวลา3 ชั่วโมง
คือตอนแรกทำใจแล้วนะคะว่าทำสีใหม่ทั้งคันเพราะเราเป็นผู้หญิงเราทำไม่เป็นอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
คืออันดับหนึ่งเลยคือทำสีสิ่งที่เราคิด
ครับ
แต่วันนี้จ่ายไป3,500
ครับ
คุณภาพที่ได้ไม่ได้แตกต่างกับ30,000ที่เราจะไปทำสีเลยค่ะจริงๆไม่ได้อวย
ครับ
ไม่ได้อวยเลยค่ะอันนี้คือเราโอเคมาก
ครับ ครับ
เรา happy มากเลยค่ะแบบต้องขอบคุณ
ครับ
fordbuddy จริงๆค่ะ
มาพูดถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผมต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าfordbuddy เนี่ยทำในเคส ที่ไม่ได้เป็นคอนเซปต์ของ fordbuddy นะครับ เพราะว่า fordbuddy เนี่ยได้ประกาศตัวเองว่าเราคือ ICU รถยนต์ ICU หมายถึงว่า อาการหนักของรถยนต์เช่นเครื่องยนต์พังแบบไม่มีทางแก้หรือว่าไปผ่าตัดตัดไตไส้พุงยกมาหมดแล้วนะครับ ยกมาให้เกิดใหม่ที่ fordbuddy นะครับ อันนั้นก็คืองานหลักของ fordbuddy นะครับ ในสิ่งที่ เราไม่เคยลงคลิปเลยคือสิ่งเหล่านี้ที่ผมได้พูดกับท่านเจ้าของรถนะครับ และก็ที่ผมจะขยายความต่อไปก็คือว่าจริงๆแล้วที่ fordbuddy มีอะไร body ด้วยนะครับ อย่างเช่นรถท่านเนี่ยสมมุติว่าประสบอุบัติเหตุมาชนหน้า แก้มไปฝากระโปรงไป หม้อน้ำอะไรไปหมดเลยนะครับ ผมสามารถจัดให้ในราคาไม่แพงนะครับ เรียกว่าถูกจนท่านตกใจนะครับ และที่สำคัญ ไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเราเสร็จได้ บางคันก็เสร็จได้ใน